สวัสดีครับผมบอมพลป่านะครับวันนี้เราอยู่กับคลิปริกเตอร์โรมมิ่งนะครับที่มีคนสงสัยกันนะครับว่าริกเตอร์ใน patch นี้เนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์ของริกเตอร์กันนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ไอ ดี เกมจะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ไอ ดี หรือ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ ยี่สิบสี่ by M นะครับพิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะครับได้มาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับผมเห็นใครหลายคนนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่าเออพี่ครับริกเตอร์ในแผ่นนี้เนี่ยทำไมมันอ่อนจังมันเล่นไม่ได้นะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของจุดแข็งจุดอ่อนของริกเตอร์ก่อนนะครับแล้วมาดู skill แรกนะ skill แรกของริกเตอร์เนี่ยมันทำ damage แรงมากนะครับต้นเกมนี่คือ damage แรงมากแต่ว่ามีข้อแม้ตรงที่ว่าริกเตอร์จะต้องอยู่ในพุ่มเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากริกเตอร์อยู่ในพุ่มมันจะแข็งแกร่งมากมันเป็นความแข็งแกร่งในเชิงรุกนะครับให้จำตรงนี้ไว้นะว่าริกเตอร์เนี่ยมันจะเก่งในเชิงรุกเมื่อมันอยู่ในพุ่มนะครับแล้วก็มาดูที่ skill สองนะครับ skill สองของริกเตอร์เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเล่นลำบากจังเลยพี่เพราะว่ามันโดน stun เนี่ยไอ้ skill สองเนี่ยก็แตกแล้วนะครับก็รับ damage ไม่ได้แล้วจริงๆในส่วนของ skill สองเนี่ยผมว่ามันดีกว่าเดิมนะครับมันดีกว่าเดิมยังไงคือริกเตอร์เนี่ยถ้าหากริกเตอร์นะครับอยู่ในสถานะพื้นดินนะครับนั่นก็คืออยู่ในช่วงกันป้อมป้อมกลางอะไรมานะที่ชอบมีปัญหาบ่อยๆคือแต่ก่อนเนี่ยริกเตอร์อ่ะมันจะอ่อนมากถ้าหากเกมตามนะพอเกมตามปุ๊บมันไม่มีพุ่มให้เล่นไงพอมันไม่มีพุ่มให้เล่นปุ๊บเนี่ย skill สองของมันเนี่ยมันก็รับ damage ไม่ค่อยไหวครับเพราะว่าเวลามันใช้ skill สองกันเนี่ยมันวิ่งช้าพอวิ่งช้าปุ๊บเนี่ยมันก็ออกจาก fight ไม่ได้แล้วก็ตายนะครับนี่ก็คือปัญหาของริกเตอร์ในเรื่องของการกันป้อมนะครับแต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยตอนนี้มันปรับมาใหม่แล้วนะครับก็คือการที่ริกเตอร์เนี่ยกด skill สองปุ๊บมันจะไม่มีปัญหาครับในเรื่องของการลดความเร็วนะครับเฉพาะในโซนพื้นดินนะเพราะงั้นริกเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมนำเกมตามมันก็ยังใช้ skill สองในการรับ damage ได้อยู่ดีนะครับซึ่งจะเรียกได้ว่าริกเตอร์เนี่ยมันจะแข็งแกร่งมากหากมันอยู่ในโซนพื้นดินนะครับเพราะงั้นเลยถ้าหากเราเน้นโจมตีริกเตอร์จะต้องเน้นที่การใช้พุ่มหญ้าเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ริกเตอร์จะต้องกันเพื่อนให้ได้นะครับริกเตอร์จะต้องอยู่ในโซนพื้นดินนะครับงงไหมตรงโซนพื้นดินเนี่ยก็อย่างเช่นอยู่หน้าป้อมนะครับอะไรพวกนี้อยู่หน้าป้อม อยู่เลนกลางอะไรประมาณนี้ที่แบบไม่ใช่ไปอยู่ตรงแม่น้ำอะไรประมาณนี้ครับเพราะงั้นเนี่ยริกเตอร์จะมีความสามารถในการกัน carry ที่ถูกยกระดับขึ้นมานะครับริกเตอร์จะไม่ต้องไปนั่งยืนโซนในพุ่มเหมือนแต่ก่อนแล้วโอเคต้นเกมอาจจะโซนพุ่มแต่ว่าช่วงกลางเกม late game อันนี้ยืนประกบติด carry ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาและก็ตรงนี้นะครับสถานะพื้นดินจะไม่ลดความเร็วตัวเองและฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เสียไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยริกเตอร์นะถ้าหากโดนกระหน่ำโจมตีเข้ามาเลือดลดลงสักประมาณครึ่งหลอดเนี่ยกด flicker สวนไป skill สองปัดโดนหลายตัวนี้เลือดฟื้นมาเยอะมากเลยนะครับแต่ทีเนี้ยปัญหาคือเรากล้าเล่นหรือเปล่าถ้าหากเรากล้าเล่นริกเตอร์เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในซีซั่นนี้เนี่ยผมชอบใช้ริกเตอร์เซตไหนมากที่สุดนะครับก็มาเริ่มต้นที่ rune นะครับ rune เราใช้เป็น Golden Body นะครับแปดเม็ดนะครับและตามด้วย Critical นะครับอีกสองเม็ดนะครับคือริกเตอร์ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันจะต้องไปเคลียร์เลนด้วยตัวเองนะครับถ้าหากเราไม่ติดคีย์เลยเนี่ยริกเตอร์มันจะเคลียร์เลนช้าครับและริกเตอร์จะต้องใช้ skill หนึ่งค่อนข้างบ่อยในการเคลียร์เพราะงั้นเนี่ยการติดคีย์ขึ้นมาสองเม็ดนะครับก็จะทำให้ริกเตอร์ลดภาระการใช้ skill หนึ่งลงไปนะครับแล้วก็เน้นที่การตีธรรมดาเคลียร์ creep ประกอบด้วยนะครับจากนั้นนะครับก็จะใช้เป็น rune Assassinate นะครับสิบเม็ดเลยนะครับซึ่งจะเสริมพลังโจมตีแล้วก็เสริมความเร็วเคลื่อนที่ให้ริกเตอร์นะครับแล้วก็ตามด้วย Dragon Claw นะครับอีกสิบเม็ดนะครับเซต rune ของริกเตอร์ใน patch นี้ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับจากนั้นก็มาต่อที่พลังแฝงนะครับพลังแฝงของริกเตอร์ผมก็จะใช้ตามสีนี้เลยนะครับเพราะว่าริกเตอร์เนี่ยมันเดินไปเดินมาบ่อยครับแล้วมีโอกาสได้ assist ค่อนข้างสูงนะครับเราก็เลยใช้เป็น Gunslinger ขึ้นมาแทนนะครับแล้วก็มีขอนไม้ที่เสริมเลือดให้ริกเตอร์นะครับซึ่งจะมาชดเชยกับ rune Prowess นะครับที่เราไม่ได้ใส่นะครับก็ทำให้ริกเตอร์เนี่ยสามารถรับ damage ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ผีเสื้อเนี่ยก็จะช่วยในการ slow นะครับก็ซิลิเตอร์ผมก็ใช้ตามเส้นนี้เลยนะครับและทีนี้ก็อาจจะมีคนถามครับว่าพี่ครับใช้รากไม้ดีไหมคือรากไม้เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าริกเตอร์จะต้องงัดให้ได้นะครับและในช่วง late game ที่ริกเตอร์เนี่ยมันไม่มีพุ่มให้เล่นอ่ะพลังแฝงรากไม้เนี่ยเราอาจจะไม่ใช้เลยนะครับในช่วง late game เพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าภาษีของผีเสื้อค่อนข้างดีกว่าในซีซั่นนี้นะครับแล้วก็การมี Explosive Shield เนี่ยถามว่าดีไหมเออผมมองว่ามันดีในเกมที่แบบเจอตัวหนาแบบหนามากๆเลยนะครับอย่างเช่นเจอริปโป้ป่าเจอพวกสกัดพวกอะไรพวกนี้เนี่ยที่ damage เราคนเดียวเนี่ยเอาไม่ลงอยู่แล้วก็อาจจะใช้ Explosive Shield ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยผมก็ยังมองว่าใช้ผีเสื้อดีกว่าอยู่ดีนะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยริกเตอร์มันต้องทำเกมนำให้ได้นะครับจะต้องสร้าง damage ก่อกวนเขาให้ได้ไม่งั้นเนี่ยริกเตอร์จะกลายเป็นตัว roam ตัวหนึ่งเนี่ยที่เล่นค่อนข้างลำบากเพราะว่ายังไงซะ late game ริกเตอร์มันก็ความสามารถด้อยลงอยู่ดีนะครับก็ริกเตอร์ผมก็จะใช้ตามเส้นนี้เลยนะครับง่ายๆคือเส้นนี้เอามากดต้นเกมนั่นแหละ <laughs> นะครับสรุปนี้เลยนะครับจากนั้นก็มาต่อที่ไอเทมนะครับไอเทมของริกเตอร์ในซีซั่นนี้ผมก็จะใช้ตามสนีนะครับก็จะใช้ซับเหลืองเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเกราะไฟช่วยในการทำ damage นะครับคือเกราะไฟเนี่ยควรจะรีบขึ้นชิ้นแรกๆนะครับเพราะว่ามันทำให้ริกเตอร์จ่าย damage ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยให้ริกเตอร์สามารถเคลียร์ creep ได้ดีขึ้นด้วยนะครับถ้าหากริกเตอร์ไม่มีเกราะไฟเนี่ยบอกเลยครับว่าเคลียร์ creep ยากมากนะครับเพราะว่าริกเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวนึงที่ตีช้านะครับเพราะว่า rune ที่เราออกแบบมาเนี่ยคือมันไม่ได้เสริมความเร็วโจมตีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเกราะไฟจะคุ้มมากกับริกเตอร์นะครับแล้วก็เอามาเล่นต้นเกมได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ไกอาก็จะเสริมในเรื่องของเอ่อความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ต้านเวทแล้วก็ regen เลือดนะครับแล้วก็ฟอสเคปเนี่ยก็จะทำให้อีกทีมนึงเนี่ยเล่นยากขึ้นนะครับริกเตอร์ก็จะไล่ตามฆ่าได้ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยเกราะเกิดนะครับเกราะเกิดเนี่ยจะทำให้ริกเตอร์เนี่ยกล้าเข้าไปแทงได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็พอหลังจากที่ริกเตอร์เกิดมาเนี่ยก็สามารถใช้ skill สองแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งหนีออกจาก fight ได้อีกนะครับเพราะงั้นเนี่ยเกราะเกิดจะค่อนข้างดีกับริกเตอร์นะแต่ว่าพอริกเตอร์ใช้เกราะเกิดแล้วนะครับเราก็จะมาพิจารณาใช้ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นก็หลังจากที่เราใช้เกราะเกิดไปแล้วนะครับก็จะใช้เป็น Shield of Loss นะครับซึ่งจากการที่เราออก Shield of Loss ขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายความว่าริกเตอร์จะต้องเข้าตัว carry เขาให้ได้นะครับถ้าหากริกเตอร์เนี่ยเข้าตัว carry ทีมเขาได้เนี่ยทีนี้เขาจะจ่าย damage ลำบากมากครับเดินไม่ออกนะครับติด slow นัวอยู่งั้นจ่าย damage ลำบากนะครับเพราะงั้นเนี่ยในช่วง late game ริกเตอร์จะต้องเข้า carry เขาให้ได้นะครับนี่เป็นหน้าที่หลักเลยนะครับพอเข้าได้ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับแท้งในตัวครับที่เหลือเพื่อนก็มาระดมจ่าย damage นะครับแต่ว่าถ้าหากเราเข้าไม่ได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการมี Shield of Loss เนี่ยก็ทำให้ริกเตอร์สามารถยืนแทงได้ดีขึ้นนะครับซึ่งจาก skill ของริกเตอร์ในซีซั่นนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเอื้อประโยชน์กับริกเตอร์ในการยืนกัน carry พอสมควรในช่วง late game นะครับเพราะงั้นเนี่ยเซตริกเตอร์ก็จะมานี้นะครับหรือว่าถ้าหากเราเจอพวก mage ป่าอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขึ้นทอยก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมการเล่นกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งในหลายครั้งเนี่ยผมอยากให้ดูจังหวะในเรื่องของการเปลี่ยนลายพุ่มนะครับแล้วก็จังหวะการใช้ skill สองนะครับซึ่งผมคิดว่าในคลิปนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นหลักการใช้ skill สองค่อนข้างบ่อยเลยนะครับก็เดี๋ยวลองสังเกตกันเอาเองแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับเราอยู่กันในเกม rank สี่สิบ ดาวนะครับซึ่งในเกมนี้เนี่ยมีม้าด้วยนะครับหลายๆคนก็ไม่ค่อยชอบม้า ในซีซั่นนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่เวลามันเกมนำเนี่ยมันโถมน่ากลัวจริงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมในเกมนี้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าริกเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งครับที่มันกัน carry ได้ไม่ค่อยดีแล้วเราได้ carry อย่างเทลน้ำมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นกันยังไงนะครับก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับก็เกมเริ่มแล้วนะครับก็ซื้อของ sup แล้วก็ไปเลนกลางได้เลยนะครับ พลังแฝงที่ใช้ก็จะเป็นตามเซนนี้เลยนะ ครับ
Prepare to engage.
ก็เดี๋ยวเดินประจำพุ่มสักพุ่มหนึ่งนะครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เล่นริกเตอร์นี่ต้องประจำพุ่มไว้หน่อยนะครับแล้วมันจะได้เปรียบนะ เนื่องจากเราใช้พลังแฝงผีเสื้อนะครับเราจะต้องจิ้มให้โดนเขาสักรอบนึงนะ
はもう向いている。
นี่เขาหลบได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเวทต่อเลยนะครับ
カンホキのせいのために人々が殺し合った。
ตอนนี้ม้าไปกวนๆทางเทลอยู่นะครับเพราะงั้นเรามีเวลาที่จะเวทนะ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
รีบเลยครับตรงนี้แล้วคิกซี่มาครับเก็บ skill เวลาเลยครับ จังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วคิกซี่ครับล้าทันครับไม่ธรรมดาครับ แล้วผิดทางแล้วกลับลงมา
邪悪な心がある。
โอ้โหแล้วไปผิดทางครับเดี๋ยวตัดทางคิกซี่ก่อนครับ
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
โอ้โหแล้วโดนห่อครับอย่างนี้ไม่รอดครับ
Blood.
ถอยเลยครับถอยเลยครับ เวทไม่สำเร็จครับในเกมนี้ครับ หาเรื่องกัน ตอนนี้ทางคีล่าได้บูนะครับนั่นหมายความว่าเขาจะจบที่เลสนะ เราได้เบรกเยอะไปครับเดี๋ยวตรงนี้วาร์ปนะครับ
和の刀は鞘に戻る。神は眠りにつく。
โอ้แล้วครับเจอคิกซี่ดักครับ คิกซี่นี่สไตล์ดักพุ่มนะเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องคุมแม่น้ำดีๆนะครับไม่งั้น
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、
mage จะเล่นยากนะ เพราะว่าจะเติมไวก็ไม่ได้ครับเจอคิกซี่ดักครับ
傍らにいてくれたのは神だけ。
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมปะทะกันช่วงทางเลน Dark Slayer นะครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
เดี๋ยวเช็คก่อนครับคุมแม่น้ำไว้ครับเราจะได้เปรียบครับ
すべてを切るまで。
ตรงนี้มีคิกซี่มีม้าครับ ป่าเราอยู่ใกล้ครับบอกเลยครับ มาเร็วมาเร็วรับไหวอยู่รับไหวอยู่มาเร็ว แล้วสกัดมาเติมมาตรงนี้รอดไหมโอ้โหไม่รอดครับแต่ก็น่าจะได้สักตัวครับตรงนี้ โอเคครับเชนแรกกับม้าไปครับ
Been defeated.
แล้วก็ช็อตนี้นะครับที่ตัดสินใจบวกก็เพราะว่าทางม้าเนี่ยยังไม่สี่นะครับ
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
ถ้าหากม้ายังไม่สี่เนี่ยมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ไปพลาดโดน เอ็กซ์คิว นี่แหละเจ็บหนักเลย
An enemy has been defeated.
อ่ะเดี๋ยวบุกต่อเลยครับแล้วก็ยังมีการปะทะกันอยู่ครับ กดตีเข้าไปครับชนเลยครับตรงนี้
氷。
ไล่ตีเลยนะครับ เขาพุ่มต่อครับเสียบต่อครับ นิดเดียวครับเรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
อันนี้จะเป็นช็อตการเล่นพุ่มต่อเนื่องนะครับในช่วงการเล่นช่วงเลนกลางนะ ซึ่งเลนกลางกับริกเตอร์เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับ
カンホキのせいのために人々が苦しい。
เอาเรามามาครับตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับไม่รู้จะช่วยไงเลยครับโดนม้าจับมือเข้าไปครับ
こんな興行だとでも言うのか。
เจอคิกซี่ในพุ่มครับ skill สองก่อนแล้วค่อยออกมาครับ แล้วข้างล่างครับโอ้โหแล้วยีน่าครับไป
我の体が鞘を
trade แลกกับมาได้ครับ
神は眠りにつ
ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
Defeated.
นะครับเพราะว่ายีน่าได้ roam นะครับแต่ว่าเสียตัวเองให้ทางออกไปนะครับ ตอนนี้การเงินสกัดนำเวเลสนิดหน่อยนะครับ
邪悪な心がある完歩きのせいに体ごと乗っ取られてしまう。
เทลครับอตอนนี้เทลดันขึ้นสูงนะครับเดี๋ยวผมไปเดินเปิด map ให้นิดนึงครับ
ふんふん。
เจอสองคนตรงนี้ครับ แล้วเจอมาครับตรงนี้ถอยเลยครับเพราะว่าเพื่อนเราเหลือน้อยครับ
完歩きのせいは長寿とともに孤独をもたらした。
เทลน่าจะถอยเข้าป้อมไปแล้ว
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
เอาเฮ้ยเทล โอ้โห ไม่รอดครับงี้
An ally has been defeated.
ช็อตนี้เนี่ยเล่นเอาผมเป๋เลยเนี่ย
この力で我が魂の生の戦闘意欲がますます強くなって
อ่ะเดี๋ยวเตรียมขึ้นทางเลมอนครับเดี๋ยวไปเคลียร์ creep ให้นิดนึงครับ มาที่ขยันจังเลยเนี่ย <laughs> ถ้าหาก creep เข้าป้อมเนี่ยคือ roam เคลียร์ไปเลยนะครับเคลียร์ได้เคลียร์ไปเลยนะเดี๋ยวเจอมาตรงนี้ครับบวกเลยครับเวเลสอยู่ข้างหลังเราครับ โอ้แล้วจะหนีเข้าหาได้เลยครับฟิกเกอร์ตามเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับ
Ultimate.
มานี่พยายามทำเกมเต็มที่เลยนะครับ
An enemy has been defeated.
แล้วก็เวลาเจอมานะครับให้เราออกซับโลขึ้นมานะครับจะได้เปรียบกว่านะ เคลียร์กลางเลยครับเพราะว่ารถมันออกนะ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと。
Your tower has been destroyed.
ในล่างแตกครับแล้วเจอคิกซี่นี่ครับ แล้วฟิกเกอร์จะมาเอาเทลเลย ครับ
Enemy has been defeated.
เล่นกันดูเดือดสุดๆเลยครับแล้วสกัดเข้ามาครับโอ้โหตรงนี้สามคนครับ อันตีสวยครับตรงนี้ครับ ค้ำมาเลยครับตรงนี้ ต้องได้แล้วล่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้แล้วสกัดครับ หยุดไม่อยู่จริงๆครับแต่ว่าช็อตนี้นี่คือแบบได้ไปสามเลยครับ
Enemy onslaught.
จะได้ครับถ้าหาได้สกัดอีกคนนึงเนี่ยจะ perfect มากเลยครับในช็อตนี้ครับ
Kill.
แล้วก็เริ่มไปเวทวนต่อครับ
Triple kill.
เดี๋ยวเราจะรีบขึ้นก่อไฟขึ้นมานะครับเพื่อเสริม damage ใน teamfight นะครับและทีนี้ทีมเราก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าแค่เรา เข้าไปแล้วก็
Your team has destroyed a tower.
จ่าย damage เพื่อเราก็ใช้ damage เพิ่มนิดหน่อยนะครับในการปิด kill นะครับ ซึ่ง damage เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นกับพวก roam ที่เป็นตัวเปิด fight นะครับ เพราะว่าเปิดมาแล้วเนี่ย เลือดอีกฝั่งนึงเหลือนิดเดียวครับเพื่อนเราก็เล่นง่าย เดี๋ยวดักนิดนึงนะครับหาข่าวนิดนึงครับแล้วเจอคีร่า
完歩きの生のために人々が殺し合って。
ตรงทางยีน่าครับแล้วสกัดมาอีกแล้วครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うの。
สกัดขึ้นข้างบนแล้วครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรีบแล้วครับแล้วมาครับโอ้โหกดโล่ให้ครับ เตรียมบล็อกเลยครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ
Has been defeated.
ม้านี่ถ้าหากเจอริกเตอร์กลัวเนี่ย เขาเล่นยากมากเลยนะ และก็วิธีชนกับม้านะครับให้เก็บ skill สองเอาไว้ไว้ตอนที่ม้าเนี่ย
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
กำลังม้านะครับเพราะว่าถ้าหากเขาลงม้าเนี่ยเขาจะต้องกดสองหนึ่งเข้ามาโจมตีเราแน่นอนครับช่วงที่เขาฟันปกติบนหลังม้าเนี่ย เอ่อถ้าหาก roam โดนฟันนะครับมันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก มันจะเจ็บก็ตอนนู่นนะครับที่ ลงม้ามาแล้วจับมือนะครับเพราะงั้นเราก็เลยจำเป็นที่ต้องเก็บ
邪悪な心がある。
skill สองไว้ใช้ตอนที่เขาลงม้านะ
完歩機のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
และอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้เขาติด stun ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนเราไม่อยู่ก็ตัดตอดออกออกพอนะครับ
刀はもう抜いている。
แล้วม้ามาครับตรงนี้เตรียมตัว fight ใหญ่เลยครับ แล้วเวเลครับโอ้โหเปิดสวยครับตรงนี้เสียบเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โหอย่างไวครับ เกมนี้เนี่ยเห็นไหมครับพอเราคุมแม่น้ำได้เนี่ยมันก็จะเล่นง่ายครับแล้วมันทำให้คิกซี่เนี่ยเล่นยากขึ้นเยอะเลย แล้วข้างล่างยีน่าจะตายครับพุ่งเสียบแล้วตรงนี้สวยงามครับและ ไล่ต่อเลยครับกับทางสกัดครับ รอหลอดสกัดใกล้เต็มก่อนนะครับแล้วค่อยกด skill สองนะแล้วก็เรียบร้อยครับตรงนี้ ริกเตอร์เนี่ยมันมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของการเติมไฟนะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าตรงไหนมีบวกนะครับคือริกเตอร์เนี่ยเข้าไปเสียบได้เลยนะครับแล้วก็แนวการเล่นของริกเตอร์นะครับ ถ้าช่วงเวลาไหนเนี่ยเรา ใช้ดาบพุ่มได้ก็ใช้นะครับแต่ว่าถ้าหากช่วงไหนเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับเราก็เอาตัวเข้าไปชนเลยนะครับ
完歩機のせいは長寿とともに孤独をもたらす。
ดาบน้ำดาบดินอะไรก็ตามครับพุ่งเสียบได้หมดครับดาบหญ้าก็คือใช้เป็นรองเฉยๆนะครับอย่าไปโฟกัสที่การใช้ดาบหญ้ามากเกินไปนะแล้วก็เจอม้าครับตรงนี้เนี่ยม้าไม่มี
何でも傍らにいてくれたのは神だ。
ulti นะเราไล่หวดได้เลยนะครับ อย่าลืมโยกซ้ายโยกขวาด้วยนะครับ กดสองเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ม้านี่โดนริกเตอร์ solo queue ได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มาคอยโซนให้ทางยีน่าป้อมนะครับ เดี๋ยวดันต่อทางเลนบนเลยนะครับแล้วก็เจอสามคนอยู่ตรงนี้ครับ บวกได้เลยครับเรามีสี่คนครับ โอเคแล้วตอนนี้เขาตายไปสองครับแล้วเจอทางคิกซี่อยู่นี่ครับ แล้วสกัดอยู่ด้านล่างนะครับเท่ากับว่าข้างบนมีแค่สองคนนะเดี๋ยวเรามาตรงกลางนะครับ คือที่เห็นว่าสกัดเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาเพิ่งฆ่านกนะครับก็เลยเห็นทางลูกบอลสีแดงนะครับ ออกมาใน minimap นะ
頭があろうと。
ตอนนี้สกัดอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวผมลองเดินหานิดนึงครับ แล้วก็คีมันจะเข้าป้อมครับเดี๋ยวผมเคลียร์รถคันนี้ไปเลยนะครับแล้วก็มีม้าอยู่ข้างบนนะ
我が完歩機の性の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
แล้วมวยเลือดเหลือน้อยครับไปดันต่อเลยครับตรงนั้น ค่อนข้างเสี่ยงนะครับเพราะม้าอยู่ใกล้ด้วยนะครับ โหแล้วขี่ม้าครับตรงนี้ไล่ชนเลยครับ ผลลันตียัดเลยครับตรงนี้ ขี่ลากก็เข้ามาครับกดซับโล่ครับ โอ้ยโดนห่อครับโอ้ยลูกมวยจะสวนครับ ตรงนี้ถอยเลยครับ นี่ม้านี่
完歩機の性のために人々は暮らし合っている。これが神の望んだ興行だとでも言う。
รับ damage ไม่ไหวแล้วนะครับ คือม้าเนี่ยในช่วงของการฟันนะครับ คือถ้าหากม้าฟันแค่ริกเตอร์อย่างเดียวเนี่ยเลือดเขาไม่เด้งนะ ก็เหมือนกับพวกตัวที่มีดูดเลือดนะครับ ถ้า
これは通りすがりの武士に過ぎないがな。
หากริกเตอร์เนี่ยกด skill สองนะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะดูดเลือดไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยริกเตอร์เป็นตัวหนึ่งครับที่สามารถหยิบขึ้นมาเพื่อใช้ชนกับม้าได้ค่อนข้างดีนะ ไล่ครับตรงนี้ ถ้าเจอคีร่าก็ชนชนได้เลยครับ
邪悪な心があると、
แล้วม้ามาอีกแล้วครับตรงนี้
反骨のせいに体ごと乗っ取られてしまう。
ม้านี่โอ้กำลังจะบอกว่า ulti หน้ายังไม่มาแต่มาแล้วครับ <laughs> มาเพียบเลยครับ ตอนนี้ม้าไม่มี ulti ครับ อยากเล่นอะไรเล่นเลยครับ
補機の力。
เรียบร้อยครับ เป็นทางคีร่าไปได้ครับ แล้วก็
雑念がお前を鈍くさせるのだ。
เตรียมมาตรงกลางนะครับ คอยดูให้เทลนิดนึงครับ แล้วก็ช็อตเมื่อสักครู่นี้นะครับ พยายามย้อนดูบ่อยๆนะ เวลาผมใช้ skill สองนะครับ ถ้าหากเป็นไปได้ ผมก็จะใช้ skill สองในตอนที่อยู่ในพุ่มนะ เพราะว่ามันเวลามันผลักเนี่ยมันทำให้ติด stun ด้วยนะครับ แล้วก็ ในช่วงของการหลบหนีเนี่ย ถ้าหากเราอยู่ในพวกโซนดินนะครับ ริกเตอร์จะไม่ช้านะ แต่ว่าถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ skill สอง บนโซนน้ำเนี่ย
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらす。
อันนี้บอกเลยว่าริกเตอร์ตายแน่นอนนะครับ
何年もの間、
ตอนนี้เนี่ยทีมเขาเกมเสียไปเยอะนะครับ
傍らにいてくれたのは神だけ。
เราก็จะต้องใช้จังหวะที่เกมเขาเสียเนี่ย ในการ ดัน creep ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เพราะว่าต่อให้เราดันไปลึกแค่ไหนเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยมาฆ่าเราเท่าไหร่ครับ
我がカンホキの生の戦闘意欲が
เพราะว่าเขาจะค่อนข้างที่อยู่ในป้อมอย่างเดียวนะครับ
ますます強く。
เขาจะไม่บุกข้างนอกนะ เคลียร์ creep เลยครับตรงนี้ ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ทางเดินล่างหมดแล้วนะครับ เดินเดินเปิดเปิดกันนิดนึงครับ ทางน่าจะสะดวกครับตรงนี้ เคลียร์ creep เลยครับ สลิมมาครับ อุ้ยแล้วมากันเพียบเลย <laughs> โอ้โห กี่คนนะห้าคนครับ มวยน่าจะไม่รอดนะครับ แต่ว่าเราจะเข้าไปสู้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ม้าหมด ulti นะ
An ally has been defeated.
แล้วก็เทลรังดันป้อมกลางครับ ตรงนี้ผมขอพักนึง แล้วก็กลับไป fight ใหม่ครับ เดี๋ยวนี้ล่อเขาไปเลยครับ ให้เขากลับบ้านช้าครับ
Ally has been defeated.
ม้าเลือดเหลือน้อยครับลุยต่อครับ อุ้ยม้ายังจับมือทันครับ โอ้โห ล่อไปแบบฉิวเฉียดครับ แล้วก็เทลได้ป้อมกลางไปครับ เยี่ยมเลยครับ เกมนี้นี่สนจิตสนใจครับ ระหว่างดาบแดงกับสโลนะครับ แต่ว่า damage เราเยอะแล้วนะครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろう。
ก็คิดว่าน่าจะได้เปลี่ยนนะ ไล่ชนกับม้าเลยครับ โอ้โหม้าไม่รอดครับ
いている。
เจอกับสลิมครับ จิ้มเข้าไปครับเรียบร้อยครับ โอเคครับ ตายห้าคนครับ แต่ว่า creep ตายหมดแล้วครับ
こ の和の刀で浄化してやる。
ตรงนี้เดินลงมาต่อบูเลยครับ มวยดันเลนล่างขึ้นมาครับ ตรงนี้แต่ว่าเลือดเราเหลือน้อยครับ เดี๋ยวมังกรน่าจะได้กลับบ้านแล้วมั้ง
上だ。
เดี๋ยวตอนนี้เรากด warp เลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนน่าจะฆ่ามังกรได้พอดิบพอดีกับเรา warp เสร็จนะ
和の刀は鞘に、神は眠る。この力で、我がカンホキの生の戦闘意欲が
ตอนนี้เนี่ยจากเกมตามนะครับก็กลายเป็นเงินนำ
ますます強くなってしまうな。
เก้าพันเลยนะครับแบบม้าไม่ได้โชว์ฝีมือนะ ในเกมนี้นะครับ พอเกมตามแล้วม้าเล่นยากจัดเลยครับ ช่วงต้นเกมนี่คือม้าเดินเกมดีมากนะ แต่ว่าพอเราเริ่มมาคุมแม่น้ำนะครับ
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらす。
ไล่ชนกับม้าเนี่ยก็ม้าเล่นยากเลย
何年もの間、傍らにいてくれたのは神だ。
กลัวเลยครับเจอใครก็กวนไปเลยครับนี้ skill สองเนี่ยอย่าใช้เร็วเกินไปนะครับ ให้ดูว่า damage ที่เราจะได้รับตรงนั้นเนี่ยมันแรงไหมนะครับ ถ้าหากมันแรง เราก็ค่อยกด skill สองนะครับ เหมือนที่ผมรอให้ป้อมมันยิงผมสักมันเอ่อทีสองทีก่อนนะครับ แล้วค่อยกดรับนะ เพราะถ้าหากเรารับไวเกินไปเนี่ย มันก็ ปัด damage ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
รอ creep ล่างเข้าครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปบวกกันครับ อยู่เป็นกระจุกเลยครับ เดี๋ยวผมหาจังหวะดึงความสนใจนิดนึงครับ ขาดเงินอีกนิดหน่อยครับตอนนี้
カンホキの生のために人々がこうし合っている。これが神の望んだこ、この力で、我がカンホキの生の戦闘意欲が
อยากได้เป็นเกาะเกิดนะครับ อีก หนึ่งนาทีครับ Dark Slayer เกิดครับ
ますます強くなってしまうな。
แล้วก็ตอนนี้ผมขาดแคลนเงินอีกเกือบเกือบสามร้อยนะครับ ในการได้เกาะเกิดนะ ขอตรงนี้หน่อยแล้วกัน
邪悪な心があると、
โอเค ตอนนี้เกาะเกิดมาแล้วครับเตรียมตัวเลยครับ
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
คิกซี่บอกอย่ามาว่าให้กันตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> คุยอะไรกัน เต็มตัวครับ
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、
ถ้าหาจังหวะได้ผมก็จะเข้าไปเลยนะ เพราะว่าผมมีเกาะเกิดนะครับ
すべてを切るまで。
แล้วเทลโดนหอกสลิมครับตรงนี้ โอ้โห โดนไปเต็มเม็ดเลยครับ ไล่ชนแล้วตรงนี้ ขอสวนได้ตัวสองตัวครับ ฟิกเกอร์ออกมาครับ
和の刀で全ての戦いを片付けてみ
โอ้เกือบแตกครับโอ้แล้วสลิมมาครับ skill สองใช้อีกทีนึงครับ
いざ、
อือ
決闘の時。
โอ้แล้วหอกมาครับ โอ้โห ยังรอดครับ
和の刀は鞘に、神は眠りにつく。
ตกใจหมด โอเคครับ เกือบไปแล้วนะครับ มันพลิกได้เสมอนะ เวลาเราเล่นกับพวก carry ขาตายนะครับ คือถ้าแบบต่อให้เทล
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
รวยแค่ไหนเนี่ย คือถ้าหากเขาโดนซีซีเข้านะครับ ก็
王林。
ตายได้เหมือนกันนะ ไล่ต่อไปทางสกัดครับ
刀はもう抜いている。
ม้ามาครับ โอ้โห ม้าก็ไม่กล้าเข้าสุดครับโดนมวยยัดเข้าไปครับ <laughs> แป๊บเดียวเลือดหายวาบเลย ต้องเข้าแล้วมวยได้ไหมโอ้โหสวยงามครับ
An enemy has been defeated.
เจอสกัดต่อครับ โอคีล่าเข้าครับตรงนี้ ตอนนี้ทีมเขาหมด ulti ไปหลายคนเลยนะครับแล้วก็เสียม้าด้วยนะ แต่ว่าเลือดเราเหลือน้อยนะครับเดี๋ยวผมขอ
和の刀は鞘に、
warp กลับบ้านก่อน จริงๆในหลายๆครั้งก็อยากได้สร้อยเขียวเหมือนกันนะครับ
神は眠りに。
<laughs> สลิมบอกว่าเข้าแล้วนะเออน่าจะอารมณ์แบบประมาณว่า
反補機の生のために人々が殺し合っている。
ม้าเข้ามาชนแล้วสลิมไม่เข้ามาจ่าย damage ประมาณนั้นนะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
เวลาผมไปอัดคลิปมาก็ เจอบ่อยนะครับที่แบบว่าไปค้ำให้อะไรให้นะครับแล้วก็เออทาง carry ไม่กล้าเข้ามาจ่าย damage นะครับ
邪悪な心が
สลิมนี่โดนเอ่อ skill มวยเข้าไปเลือดครึ่งหลอดครับถ้าหากมีจังหวะก็เข้าเล่นได้นะแล้วก็อีกสิบวิเรามี
暗黒の正義体ごと乗っ取られてしまう。
flicker นะครับ อีกห้าวิครับคิกซี่ ulti ไปแล้วครับ มาจังหวะนี้ครับผมขอยัดเลยแล้วกัน
An enemy has been defeated.
เอาป้อมมาเลยครับ เบเลสน่าจะเข้าตรงนี้
An enemy has been defeated.
เบเลส เออโอ้โห เสียดายครับเบเลสเข้าช้าไปหน่อยครับจังหวะนี้นี่คือเข้าไปเกี่ยวได้สามตัวนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับชนะอยู่ดีนะครับ เหลือคีร่าคนเดียวครับ กันไม่อยู่แน่นอนครับ
Your team has destroyed a tower.
ยังมีชาแข่งครับเรียบร้อยครับโอเคสวยงามครับจบเกมนะครับเล่นได้ดีกับทุกคนครับถึงแม้ต้นเกมจะปวดหัวหน่อยๆก็ตาม <laughs> นะครับอ่ะริกเตอร์สู้กับมาก็ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อการหยิบตัวที่รับมือได้นะครับรับมือได้ผมว่าริกเตอร์ใน patch นี้เนี่ยไม่แย่นะครับแต่ว่าถ้าหากไปเล่นเป็นแบบริกเตอร์สาย damage ผมมองว่าน่าจะไม่รอดนะ ทำได้แค่แบบว่า มีเกาะไฟอันเดียวนะครับในการทำ damage นะ แล้วก็ถ้าหากอีกทีมนึงเนี่ยเป็น carry ป่าอะไรมาเนี้ยริกเตอร์อาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการใช้ดาบแดงขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากริกเตอร์ได้ดาบแดงเนี่ย ถ้าเขาโดนริกเตอร์เข้าเนี่ยคือเทลตายเลยนะนะครับแต่ว่าถ้าหากไม่มีดาบแดงเนี่ยมันก็ จะสู้กับพวก carry ป่าลำบากนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็น่าจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับเพราะว่า ได้เห็นความสามารถของริกเตอร์ในการรับ damage แล้วก็ทำ damage ครบเลยนะครับใน เกมนี้นะครับแล้วก็ริกเตอร์เนี่ยผมมองอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่ skill สองมันปรับขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ริกเตอร์สามารถที่จะยืนค้ำหน้าป้อมได้นะครับซึ่งจะแตกต่างจาก เออซีซั่นก่อนนะครับที่ถ้าหาริกเตอร์อยู่โซนดินปุ๊บเนี่ยริกเตอร์จะอ่อนแอทันทีนะครับซึ่งจะทำให้ late game เนี่ยริกเตอร์ทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยการที่ริกเตอร์นะครับสามารถใช้ skill สองบนโซนดินแล้วความเร็วเคลื่อนที่ไม่ลดเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับวิธีการชนนะครับในการรับ damage หน้าป้อมเนี่ยก็คือให้ริกเตอร์เดินดุ่มๆไปเลยครับแล้วก็ไปกด skill สองเอ่อรับ damage หน้าป้อมนะครับแล้วค่อยกด skill หนึ่งออกจาก fight นะครับน่าจะเล่นกันประมาณนั้นนะแต่ก็ไม่ควรหยิบมาในเกมที่เจอพวก ซีซีจัดๆนะครับอย่างเช่นเออเจอแก๊กเจอล็อกซี่นะครับถ้าเจอสองตัวนี้เนี่ยเออผมคิดว่าไม่ควรหยิบริกเตอร์มานะเพราะว่ามันจะทำให้ริกเตอร์เนี่ย ออกจาก fight ลำบากนะครับแล้วก็การที่ริกเตอร์เข้าไป skill สองต่อหน้าล็อกซี่เนี่ยเจอล็อกซี่จับลากไปนู่น <laughs> นะครับก็เลือกใช้ให้ถูกเกมแล้วกันนะครับเอาโอเคคลิปนี้ก็น่าจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
Wow.